ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนายตำรวจระดับสารวัตรอีกเช่นเคย ท่านถามว่า อยากให้บรรจุวิชาการนั่งสมาธิให้เป็นวิชาบังคับแก่นักเรียนระดับมัธยม ซึ่งอยู่ในช่วงวัยรุ่น <coughs> ฝากท่าน ช่วยประสานกับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วย ท่านไปแต่งตั้งอาตมาให้เป็นผู้ช่วยสมเด็จพระสังฆราชไม่ใช่นะฮะอาตมาไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรที่ เกี่ยวข้องกับ สมเด็จพระสังฆราช ก็เป็นแต่เพียงพระรูปหนึ่งอยู่ภายในวัดที่สมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นเจ้าวาดเท่านั้นเอง แต่ว่า โดยหลักสูตรจริงๆเนี่ยตอนนี้มันมีสอนอยู่แล้ว ตั้งแต่ระดับ ประถมปีที่หนึ่งมาจนถึงม หกนะฮะ ก็มีวิธีฝึกกรรมฐาน ก็ทำจิตให้สงบนะฮะ เขาเรียกว่าสลนคือสร้างลักษณะนิสัยกับสปชคือสร้างเสริมประสบการณ์ของชีวิต ก็มีวิธีปฏิบัติแนวอานาปานสติเนี่ย ก็ ทำมารู้สึกว่าตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบเจ็ดนะสามสิบเจ็ด แล้วก็คิดว่า เดี๋ยวต่อไปเนี่ยสภาพเศรษฐกิจสังคม มันมีปัญหาเพิ่มขึ้นเนี่ย การฝึกให้คนสงบจิต แล้วก็ดูจิตตัวเองแก้ไขปัญหาภายในจิตใจตัวเองจะมีความจำเป็นมากยิ่งขึ้น พอถ้าเจอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็จะบอกให้นะฮะ ข้อต่อไปถามว่า อยากให้คณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันและสสฝ่ายค้านมาเข้าโครงการ จะมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่ อย่างไร เพื่อคณะรัฐบาลปัจจุบันจะได้ไม่คิดคดโกงบ้านเมือง คือรัฐบาลชุดไหนชุดไหนก็ยากกันนะ คือจุดต่างกันที่ถ้าเราลองสังเกตนะว่า ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นต้นมา คือเราเอาอำนาจ มาจากพระมหากษัตริย์ อำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารอำนาจตุลาการเนี่ยเอามาจากพระมหากษัตริย์ แต่ไม่ได้เอาคุณธรรมในการใช้อำนาจมาด้วย นี่คือสิ่งที่มีปัญหา เพราะพระมหากษัตริย์นั้นทรงมีคุณธรรมเป็นอำนาจ ทรงประกอบด้วยทศพิธราชธรรมสิบประการราชสังคหะสี่ประการจักรวรรดิวัตรสิบสองประการแล้วก็ราชนิติต่างๆอีกเป็นอันมาก ซึ่งก็หมายความว่าการใช้อำนาจแต่ละกรณีนั้นจะ มีธรรมะเข้ากำกับ และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือตัวทศพิธราชธรรมเขาว่าอวิโรธนะนี่ คือไม่วิปลาสคลาดเคลื่อน จากยุติธรรม เป็นการใช้ปัญญาพิจารณาเทียบเคียงตรวจสอบเรื่องต่างๆแต่ละเรื่องเนี่ย ตลอดถึงการอุปถัมภ์ค้ำจุนพระศาสนา อำนาจตัวนี้ไม่ได้เอามา และเวลานี้ก็ยังไม่คิดจะเอามานะ เพราะอะไรเพราะการปฏิบัติธรรมะนี่มันเป็นเรื่องที่จะต้องเสียสละ จะต้องมีพลังศรัทธา จะต้องเห็นคุณค่าของศีลธรรมจรรยา เพราะความรู้สึกหวาดระแวงไม่มั่นใจในความซื่อสัตย์สุจริตของรัฐบาลเนี่ยมีทุกยุคทุกสมัย มันอาจจะไม่ถึงกับมีต่อทุกคน แต่ว่า มันจะมีสำหรับบางคน บางทีก็จริงนะฮะบางทีก็อาจจะไปคิดคาดหมายเอาเองหรือเข้าใจเอาเอง คือบางคนมันปุคลิกมัน ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนสุจริตบางคนดูแล้วมันรวยผิดปกติมันรวยได้ยังไงอะไรต่ออะไรนี่ มันก็ทำให้เกิดการคิดขึ้นมาในเรื่องเหล่านี้ เพราะในการจะนำคนเหล่านี้เข้าสู่โครงการอบรมจิตนี่ยากมากเพราะอัตราเขาใหญ่มากนะคนเหล่านี้ ความคนอื่นไม่เคยเป็นหรอก ก็มีแต่ให้คนอื่นฟังเขา ที่เขาอ่อนน้อมเขารู้สึกเขาเล็กนี่ตอนเขาขอเสียงเนาะ ตอนจะไหว้ก็ไหว้ได้หมดเลย ตอนหาเสียงนี่ฮะแต่พอเขาได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยมันอัตรามันใหญ่มาก ข้าคือผู้แทนปวงชนชาวไทย ก็คือรัฐมนตรีก็คือนายกรัฐมนตรี เพราะโอกาสที่จะฟังนี่ยาก เราลองเทียบเคียงดูนะฮะว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสดับพระธรรมเทศนาที่เป็น ราชพิธีในโอกาสต่างๆมหาศาลมาก นอกจากนั้นยังมีเทปที่ทรงฟัง ยังมีธรรมะที่ทรงเป็นอีกเป็นอันมาก และยังปฏิบัติปฏิบัติอีกต่างหาก เพราะคุณธรรมมันจึงต่างกันเยอะ คือทำยังไงจะเอาคุณสมบัติตรงนี้ไปรวมกันไว้ในคนคนเดียวกัน คือคนที่จะบริหารบ้านเมืองที่จริงมันไม่จำเป็นจะต้องมากหรอก เราลองเช็คดูประวัติศาสตร์นะประวัติศาสตร์บางยุคมีคนคนเดียวนะเช่นสมัยพระเจ้าอโศกก็มีคนคนเดียว ที่เป็นจุดยึดเหนี่ยวของธรรมะอยู่ คนอื่นก็ต้องคล้อยตามพระองค์ไป ปัญหาการเบียดเบียนรีดนาทาเร้นมันก็จางไป เป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูกเพราะฉะนั้นข้าราชการมันก็กลายเป็นพี่ของราษฎร ราษฎรก็เป็นน้องของราชการ พระเจ้าแผ่นดินก็เป็นพ่อก็เหมือนกับครอบครัวใหญ่ เป็นจักรวรรดิของพระเจ้าอโศกนั้นปกครองแนวครอบครัวนะครับ เพราะข้าราชการเขาเรียกธรรมะมามาตย์ ก็มีหน้าที่ในด้านต่างๆสอนธรรมศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมเผยแผ่ธรรม แล้วก็ทำหน้าที่ดูแลสารทุกข์สุขดิบของน้องๆใครไปรังแกน้องๆพ่อก็ ลงไม่เดียวเอา เป็นครอบครัวที่ดูอบอุ่นนะครอบครัวใหญ่ แต่ว่าอบอุ่น คนเหล่านี้เราไม่ต้องเอาอะไรหรอก คืออาตมายังเคยเสนอบอกว่าอิสลามเนี่ยเขาทำละหมาดเนี่ย เคยถามเขานะฮะเขาบอกว่าประมาณห้านาทีก็ดีแล้วห้านาทีนะคราวหนึ่งเนี่ย แล้วก็ทำห้าครั้งนะวันหนึ่งห้าครั้งก็แสดงว่ายี่สิบห้านาที ทีนี้ถ้าเราชาวพุทธเนี่ย เราไม่มีพิธีทำละหมาด แต่เราสงบจิตใจของเรา ฟังธรรมะพร้อมกันเอาแหละ ไม่ต้องเอาวันละยี่สิบห้านาทีหรอก เดือนหนึ่งสักสองร้อยนาที หมายความว่า วันธรรมสวนะแต่ละครั้งเนี่ย วางแผนการเทศจัดสรรเนื้อหาศึกษาข้อมูลปัญหาด้านต่างๆ ทำเป็นเป็นกิจลักษณะเลย แล้วก็เผยแพร่กระจายเสียงออกไปทั่วราชอาณาจักร ถือว่า ฟังธรรมะในเวลาราชการนั่นแหละ แต่ตรงนั้นทุกคนต้องฟัง อาจจะใช้เสียงทางวิทยุหรืออาจจะใช้ภาพทางโทรทัศน์ แล้วก็เสร็จแล้ว อาจจะทำเป็นเทปคัสเซ็ต ไปเปิดทางสถานีวิทยุซ้ำขึ้นมาอีก มันเป็นการกระตุ้นเตือนจิตสำนึก ให้คนใฝ่ในธรรมะ มันก็ช่วยอะไรได้เยอะนะแต่ว่าโอ้เสนอเรื่องนี้เราเป็นปัญหาใหญ่มากเลย อาตมานี่ขยาดนะฮะกับข้าราชการ พวกนักการเมืองทั้งหลายเนี่ย คือเราเข้าใกล้ท่านเราเล็กนิดเดียว เพียงแต่ว่าอาตมาเองไม่ก็ยอมไม่ก็ยอมเล็กให้เขาแล้วนั่นเอง คือเราถือว่าเรา ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องไปประจบประแจงอะไรใคร เราเป็นพระเราก็ทำหน้าที่ของพระไป เกี่ยวข้องกันก็เกี่ยวข้องอย่างพระกับชาวบ้าน เราก็ถือว่าเขาเป็นชาวบ้าน มันก็พอพูดจากันรู้เรื่องนะ แต่ถ้าจะจัดกิจกรรมเอามาเข้าค่ายเนี่ย ยาก จะปฏิบัติได้ยาก แล้วก็ โอกาสที่จะเป็นไปเนี่ย เหมือนสำนวนชาวบ้านพูดนะฮะชาติหน้าบายบาย ทำยากมากนะฮะ เราลองสังเกตว่าเขาจะอยู่ในเกี่ยวกับศาสนาในรูปแบบพิธีกรรม ตัดริบบิ้นจุดธูปเทียนสมาทานศีล นะอย่างมากก็แค่นั้น แล้วก็เสร็จแล้วก็ประเคนของแล้วก็รับพรแล้วก็กลับบ้าน เขาอยู่อย่างนั้นนะฮะแต่ละวันแต่ละวันลองสังเกตทางโทรทัศน์ คิดง่ายนะพูดง่ายแต่ทำยาก ก็ต่อไปท่านบอกว่า กรณีคนไทยเราตายไป ชาวบ้านจะบอกว่าตกนรกหรือทำดีได้ไปสวรรค์ นรกก็ดีสวรรค์ก็ดี มีชาวต่างชาติตกนรกหรือขึ้นสวรรค์หรือไม่เช่นอินเดียอิรักอังกฤษเขมรวงเล็บ เอ่อนรกสวรรค์เนี่ยมันเป็นปรโลกนะฮะ คือไอ้ชาติชนชาติต่างๆเนี่ยมันก็มีอยู่ในโลกมนุษย์เรา นะส่วนนรกสวรรค์มันก็เป็นไปตามกรรมของเขาก็คงไม่มีสวรรค์ไม่มีฝรั่งไม่มีอะไรอ่ะมันเกิดใหม่นะกำเนิดใหม่ภพใหม่ภูมิใหม่ นะโลกใหม่ ก็คงจะไม่จัดเป็นคนไทยคนฝรั่งอะไร นะเว้นไว้แต่ว่า ในบางกรณี ที่คนเหล่านั้นทำบุญระดับที่ไม่มากเกินไปหรือบาปไม่มากเกินไป หรือขึ้นสวรรค์ก็ไม่สูงเกินไปอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะ ก็จำหน้าจำตากันได้นะเราอาจจะเรียกว่าเป็นคนไทยแต่เรียกว่าที่จริงก็คงเรียกโดยสัญญาเก่านะฮะ ความจำเก่าตอนนั้นเขาก็เป็นเทพเป็น อมนุษย์ไปแล้ว มันไม่ได้เป็นคนไทย ก็อยู่ในโลกอื่นก็เรียกว่าปรโลก เพราะนรกสวรรค์นั้นเป็นภาษาเรียก ถึงภพภูมิที่ดีเราก็เรียกว่าสวรรค์ที่ไม่ดีเราก็เรียกว่านรกหมายความว่าเกณฑ์จากมนุษย์เนี่ยสูงกว่ามนุษย์เขาก็เรียกว่าสวรรค์ต่ำกว่ามนุษย์เขาก็เรียกว่านรก เพราะนรกก็แปลว่าเหวนะที่จริง สวรรค์ก็แปลว่าอารมณ์มันเลิศ หมายความสถานที่นั้นในรูปก็เลิศเสียงก็เลิศกลิ่นก็เลิศรสก็เลิศสัมผัสก็เลิศ แล้วก็มีรัศมีมีความเป็นใหญ่มีอะไรล่ะ อายุวันโนสุขังพลังนะ หมายความว่ามีอายุยืน มีวรรณะผิวพรรณผ่องใสมีความสุขกายสบายใจ มีกำลังกายกำลังใจ ก็สรุปแล้วก็เท่าไหร่สิบอย่างนะฮะสิบอย่างก็เลิศกว่ามนุษย์ มันไม่ได้เกี่ยวกับชนชาตินั้นชนชาตินี้นะฮะเป็นไปตามกรรม กรรมจำแนกแบ่งแยกให้คนเหล่านั้นเลวประณีตแตกต่างกันออกไปไม่ได้เกี่ยวกับชาตินั้นชาตินี้ ก็ต่อไปท่านถามว่า อะไรล่ะ โอ้โหเรื่องใหญ่กรณีพระธรรมกาย ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาหรือไม่หากไม่ถูกต้องมหาเถรสมาคมมีการแก้ไขป้องกันหรือไม่อย่างไรคือส่วนใหญ่ก็ถูกต้องอะไรนะฮะก็เป็นวัดวัดหนึ่งในพระพุทธศาสนา แต่ก็มีวิธีการจัดการมีวิธีการเผยแพร่มีวิธีการบางเรื่องเนี่ย ที่มันวิปลาสคลาดเคลื่อนไป ก็จากข้อสังเกตของเจ้าคณะภาคคือเจ้าคุณพระพรหมโมลีที่ท่านจำแนกออกไปเป็นอะไรสี่ข้อนะฮะ ก็มองตรงกันว่า คือท่านไม่ได้เรียนในสำนักครูบาอาจารย์ท่านเรียนกับแม่ชี นะแม่ชีเองก็ไม่รู้หนังสือและท่านเองก็มีความรู้ข้างนอกนะฮะไม่รู้เรื่องศาสนา คือถ้าเราท่านเรียนเป็นหลัก หมายความมาเรียนนักธรรมตรีโทเอกให้เข้าใจเนื้อหาธรรมะในนักธรรมตรีโทเอกได้แล้วเนี่ย ปัญหาความขัดแย้งไม่มี เพราะว่าตรงนี้จะปูพื้นฐานไว้แข็งมาก จะเข้าใจธรรมะองค์ธรรมสภาวะธรรม อรรถพยัญชนะของธรรมะได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง แต่ท่านเหล่านี้ ไม่ทราบว่าเรียนนักธรรมหรือเปล่านะฮะเพราะว่า ดูตามประวัติแล้วอาจจะไม่ได้เรียนนักธรรมเลยซ้ำไปเพราะว่า มันไปมีความรู้สึกว่าท่านเป็นผู้มีความรู้ปริญญาตรี ปริญญาตรีข้างนอกนะฮะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับศาสนาหรอก นี่คือสังคมเราสับสน สังคมเราสับสนคล้ายๆกับพวกปริญญาแล้วก็เก่ง ไม่ได้เก่งอะไรนะฮะมันเก่งกันคนละสายแล้วก็ไม่ได้เก่งจริงอะไร ศาสตร์แต่ละศาสตร์เนี่ยมันมีความลึกซึ้งเกินที่คนคนหนึ่งจะเก่งได้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เป็นไว้แต่สัพพัญญูเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ที่มีปัญหาบ้างก็แก้ไขปรับปรุงกันไป แต่ว่าอย่าลืมนะฮะเขาก็เป็นวัดพุทธศาสนาวัดหนึ่งนั่นเอง เพียงแต่ว่ามันมีวิธีการจัดการอึกทึกครึกโครม จนกลายเป็นจุดสะดุดสนใจของคนทั้งหลายคนมากๆมันก็อาจจะพลั้งพลาดไปบ้างเป็นธรรมดา ทั้งทั้งฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี